สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาเที่ยวทะเลกันอีกแล้วนะครับอืมเราจะมาลองไมค์นะครับวันนี้ว่าเสียงเป็นยังไงแล้วจะได้ยินเสียงคลื่นทะเลไหมนะครับ จากที่เราเคยทำคลิปไปเลยว่าเรายังไม่เคยใช้ไมค์เนาะวันนี้จะลองใช้ไมค์นะครับตัวนี้ เพิ่งซื้อมานะครับเราลองดูว่า จะได้ยินเสียงคลื่นทะเลไหมดูดิ บรรยากาศดีมากนะครับทุกคน ทึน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  บาร์ดี้ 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 เร็ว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 วิ่ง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  วิ่ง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  ไปไปไป บาร์ดี้พาบาร์ดี้มาเที่ยวทะเลนะครับ อ่ะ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 น่ะน่าทำอะไรแล้ว นี่เบิร์ดเดี๋ยวไม่ทำอย่างนั้นเบิร์ด ปาปาตีมันเลอะ ฮะ เอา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 คักๆรถ เออเออเห็นปะ ดู ทะเลนะคะ บรรยากาศดีจุงเลย อันนี้รอยอะไรรอยพญานาคเหรอ รอยพญานาคเหรอเนี่ย ว้าว มันจะเป็นเกาะ บัดนี้ป๊าป๊ากลับแล้วมาทางนี้เร็วเร็ว โอ้ บรรยากาศดีมากทุกคน ดีดีดี มาแล้วมาแล้วมาแล้วอู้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  อู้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  โอ้เก่งเก่งเก่งมากมาก เออ เออ อย่าลงน้ำเด้อ นี่อะไรเรือดูเรือ ไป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  ไปไป ยิงกระต่ายจิ้วจิ้วจิ้วอ่าเป็นไงล่ะดูนกดูนก จัดการมัน ไปไปไปนู่นไงนู่นไง นู่นไงเยอะแยะเลยเออนี่ไง นู่นไง กระรอกทุกคน เออไม่ยอมลงมา มาเลยมาเลย พึบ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 อ้าวอ้าวเสร็จแล้วไงเสร็จแล้วไง โอเคครับทุกคนไปแล้วครับบ๊ายบายนะครับเราถ่าย คลิปมาให้ดูอีกนะบ๊ายบายครับ บรรยากาศดีมาก ขอบคุณนะครับบ๊ายบายครับ บรรยากาศสุดๆไปเลย นะครับทุกคน ทะเลยามแลงด้วยครับบรรยากาศแบบดีแฮงนะครับ อันนี้จะเป็นหาด กระทิงลายนะครับอยู่นาเกลือ บาร์ดี้ Come on เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว บาร์ดี้ทำอะไร นี่ มาแน่มาแน่ เป็นไงบ้าง <laughs> เป็นไงบ้างดูจมูกอ่าจมูกกับตาเป็นไงเป็นไงเออเออ เออ จมูกกับตาเป็นไงเป็นไง ล้างออกเร็วเร็วเร็ว เอาออกเร็ว ดู อ่านี่คนสกปรกนี่ดูคนสกปรกนี่ น่าเป็นไงสกปรกเป็นไง เป็นไง อ่า เป็นไง สกปรก เอาออกสิไม่ต้องมาหา เอาดินทรายออกก่อน ทรายออกก่อน ทรายออกก่อนนะ